สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 28 กรกฎาคม พศ 2565 เป็นวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา เป็นวันหยุดราชการด้วยนะคะ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพพยวรางกูลนะคะ รัชกาลที่ 10 รัชกาลปัจจุบันของไทยนะคะ เราจะมาพูดถึงแบงค์ที่ระลึก เนื่องในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม พศ 2562 แบงค์ที่ระลึกนี้เป็นแบงค์ร้อยและมีการผลิตเป็นแบงค์ชนิดราคา 100 บาทและ 1,000 บาท แบงค์ 100 บาทนี้มีการผลิตถึง 20 ล้านฉบับ ช่วงแรกๆมีการไปแลกที่ธนาคาร แล้วก็มีการ จ่ายหรือว่าออกจากตู้ ATM ด้วยแบงค์นี้ก็มีการนำมาหมุนเวียนอยู่สักระยะหนึ่ง คาดว่าไม่น่าจะเกิน 1 เดือนที่เรามีแบงค์นี้ มาใช้แล้วบางท่านก็บอกว่าแบงค์นี้ ใช้แล้วคล้ายๆแบงค์พันเลยที่จริงๆแล้วไม่ใช่สีคนละสีแล้วขนาดคนละไซส์กัน แต่ในที่สุดแบงค์นี้ก็หายออกจากการใช้จ่ายใน ตลาดหมุนเวียน ไม่ทราบหายไปไหนไปอยู่ที่มือนักสะสมแน่ๆเลยเพราะว่า มีการโพสต์ขาย แล้วก็แน่นอนเลยว่าราคามากกว่าหน้าแบงค์ใครที่ตอนแรกคิดว่าไม่น่าสนใจ หรือว่าเดี๋ยวก็มีเยอะก็จะตอนนี้ก็คือจะหายากแล้วหาไม่ได้แล้ว ส่วนในการสะสมแบงค์ที่ระลึกซึ่งมี เลขหมวด เลข 9 ทหรือว่า ลายเซ็นของรัฐมนตรีและผู้ว่าการซึ่งเป็น บล็อกเดียวกับแบงค์ร้อย ในช่วงนั้นนะคะซึ่งทั้งสองท่านนี้ไม่ใช่ ผู้ที่อยู่ดำรงตำแหน่งในปัจจุบันแต่ว่าก็เป็นลายเซ็นเดียวของแบงค์ที่ระลึกนะคะเพราะว่าจัดทำเพียงครั้งเดียว ส่วนที่จะสะสมแล้วก็ เป็นคอลเลกชันน่าจะเป็น เลข หมวด กับ หมวดเสริม S รวมทั้งเลขสวยเลขตอง ที่ยังอยู่ ในกลุ่มของนักสะสม เรานอกจากจะมีแบงค์แล้วนะคะ เรายังมีเหรียญ ที่จัดทำเป็นคอลเลกชันในการที่ว่าแบงค์คู่เหรียญได้เพราะเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ระลึกชนิดราคา 20 บาท เหรียญคิวโปนิเกิล เนื่องในพระราชพิธี บรมราชาภิเษกในวันที่ 4 พฤษภาคม 2562 เช่นเดียวกัน ด้านหลังของแบงค์ที่ระลึกก็จะไม่เหมือน ด้านหลังของแบงค์ที่ใช้หมุนเวียนนะคะ นอกจากสีและด้านหลังแล้วก็คือความแตกต่าง จะมี พระปฐมบรมราชโองการ ของพระองค์ท่านปรากฏอยู่ รวมทั้งภาพจำลองเนื่องในพระราชพิธีใน ตอนนั้น ยังไม่สายเกินไปที่จะเก็บสะสม นับเป็นเหรียญและแบงค์ชุดแรกของรัชกาลที่ 10 ซึ่งแน่นอนเลยว่าต่อไปในอนาคตจะต้องมีในวาระต่างๆ หรือวาระโอกาสต่างๆ นำมาให้ท่านได้สะสมอีก มาเริ่มสะสมกันตั้งแต่วันนี้เดี๋ยวนี้เลยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ กรุณากดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ สวัสดีค่ะ